กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ช่อง JGK จากั้วฟาร์ม พามาเบิ่งพัฒนาการน้องปามีเกลนะครับผม ของ JGK จากั้วฟาร์มนะครับ นี่ครับ มือซ้ายดันปากมันยกขึ้นหน่อยนึง ยกขึ้น จั่งซั้นล่ะ เกาให้มัน นี่ครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งน้องปามีเกลนะครับผม อายุ 10 เดือนกว่านะครับ 10 เดือนกว่า บ่รู้ว่าพัฒนาการต่างบ่พี่น้อง กับคลิปเก่านะครับพี่น้อง อันนี้ก็เบิ่งคลิปใหม่นะครับผม พามาเบิ่งพัฒนาการเขานะครับ เปิดเขาขึ้น ยืนเฉยๆ ลูก ยืนเฉยๆ อย่าดิ้น อย่าดิ้น ด้านหลังครับ เบี่ยงโตขึ้นไปอีกหน่อย นี่ครับผม ยืนเฉยๆ สิลูก ยืนเหมือนขี้เกียจอ่ะ สายสโมกกิ้งกัน แม่เขาสายโอโล 800 ยายเขาสติงเรย์ 10/0 นะครับพี่น้อง นี่ครับ พัฒนาการเป็นจั่งใดเนี่ย เดี๋ยวแหย่ขาหลังฝั่งซ้ายเด้อ ฝั่งทาง ตามแม่นเถอะ <laughs> นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรได้นะครับ 0854420610 นะครับ งัวอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะพี่น้อง จั่งซั้นละ เกาแฮงๆ เลยนี่ จั่งซั้นละ นั่นล่ะ อย่าเกาแฮงจนมันเป็นแผลเด้อ ค่อยๆ เกา เกาให้มันพอดี พอดี มันกำลังมีแฮงครับ <laughs> จั่งซั้นละ เกาไว้ ดันไว้ ดันตัวไว้ ผู้ใดสนเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็มาเบิ่งได้นะครับ ที่อยู่ที่บ้านหนองแจ้งน้อย ตำบลเสมาใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับพี่น้อง นี่แผ่นหลังเขานะครับพี่น้อง แผ่นหลังเขา นี่ครับ แผ่นหลังเขา นี่ตะนอกเขานะครับ นี่ตะนอกเขานะครับ งัวอายุ 10 เดือนกว่านะครับ อย่าเตะได้หรอก บ่เตะแล้วครับ งัวเชื่อง งัวฝึกประกวดนะครับพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งแผ่นหลังครับ <coughs> บั้นท้ายเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง บั้นท้ายเริ่มมาแล้วครับ บั้นท้ายเริ่มมาแล้วครับ เห็นบ่ครับ บั้นท้ายเริ่มมาแล้ว เดี๋ยว บ่ได้ให้กินอาหารหลายคือฟาร์มอื่นที่เขาเฮ็ดประกวดนะครับผม นี่ครับ ถ้าผู้ใดสนใจงัวตัวนี้เอาไปไว้ประกวดก็สามารถติดต่อมาหาช่อง JK จากัวฟาร์มได้นะครับผม 0854420610 นะครับ งัวบราห์มันเลือดร้อย เกรดประกวด มีใบเพชรดีกรีเรียบร้อยทุกอย่างนะครับผม บ่แม่นงัวลูกผสมนะครับ งัวบราห์มันเลือดร้อยเกรดประกวดนะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับผม วันนี้ช่อง JGK จากั้วฟาร์มก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ว่ามันหุนหวยแล้วครับพี่น้อง <laughs> อีหล่าหุนหวยแล้วติลูก ปล่อยมันโลดเปีย <laughs> เออ